ก่อนอื่นพี่โบขออนุญาตสวัสดีน้องๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆจากทีม PanyaRobot แข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ โอ ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะคะ ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นพี่โบขออนุญาตแสดงความดีใจกับน้องๆที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ โอ ในรอบนานาชาติด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ย เหล่าแฟนคลับของเราเนี่ยรู้กันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามมาจากเรียนอะไร แล้วมีหน้าที่หรือว่าบทบาทอะไรในทีม ทำอะไรในทีมในการแข่งขันในครั้งนี้ เดี๋ยวเริ่มจากน้องโอ๊ตเลยก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนภัสภูริสินสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ อายุสิบสี่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ เป็นโปรแกรมเมอร์ของทีมครับ
โอ
สวัสดีค้รับผมเด็กชายโชติพิสุทธิ์มงคลวิสุทธิ์ชื่อเล่นชื่อยูฟ่าอายุ สิบสี่ ปีโรงเรียนเซ็นต์คาเบรียลครับทำหน้าที่เป็น mechanic ของทีมครับส่วนการวางแผนแก้ปัญหาในการทำงานทำงานร่วมกันครับ
แล้วมาจากโรงเรียนเดียวกันแสดงว่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ เป็นเพื่อนที่โรงเรียนด้วยกันครับ
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้ว แล้วคิดยังไงอ่ะ ถึงจูงมือกันมาเข้าร่วมการแข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ โอ ในครั้งนี้
มีงานอดิเรกเหมือนกันครับ ในด้านการแข่งหุ่นยนต์ก็เลยมาจับทีมด้วยกันนะครับ
แสดงว่าครั้งนี้เป็นไม่ใช่ครั้งแรกของการแข่งขันของน้องใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ ครั้งที่เท่าไหร่กันบ้างอ่ะ
แข่งมาตั้งแต่ สองพันสิบห้าครับ
โอ้
ถึง สองพันยี่สิบ ที่ไม่ได้แข่งเพราะว่ามีโควิดครับ
แล้วเราผ่านการแข่งขันมาก็หลายปีหลายสนาม แล้วมีอะไรที่เป็นความท้าทายในการแข่งขันในครั้งนี้บ้างไหมคะ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆเขาทราบหน่อย
ด้วยเวลาที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็มีเวลาที่จำกัดและด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับทำให้รวมทีมได้ยากครับ
แล้วอยากถามความรู้สึกของน้องๆทั้งสองคนหน่อยว่า โมเมนต์ที่รู้ว่าต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติเนี่ย มีความรู้สึกยังไงบ้างนะโมเมนต์ตอนนั้น
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทนประเทศแล้วก็ดีใจครับ เพราะว่าแข่งระดับประเทศชนะมาครับ
อืม ยูฟ่าล่ะครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อรู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้ไปแข่งนานาชาติครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่ทางการครับ
แล้วสิ่งที่น้องๆทั้งสองคนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยคืออะไรครับ
เอ่อเนื่องด้วยเวลาที่ซ้อมครับมันกระชั้นชิดกันมากก็เลยทำให้ไม่สามารถซ้อมกันได้มากเลยครับแล้วก็ไม่ได้ดึงประสิทธิภาพออกมามากที่สุดอะครับ
เนื่องจากเวลาการฝึกซ้อมมี มีไม่เพียงพอเนาะสำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะแข่งในรอบนานาชาติใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ ต่อไปช่วยบอกเล่าเป็นวิทยาทานให้พี่โบได้รับทราบหน่อยว่า ความยากระหว่างรอบชิงชนะเลิศในประเทศไทยกับรอบนานาชาติเนี่ยมันมีความเหมือนและความต่างกันยังไง
รอบชิงแชมป์ประเทศนะครับมีเวลาที่จำกัดนะครับแล้วก็ต้องบริหารเวลาดีๆนะครับส่วนรอบนานาชาติก็จะมีการปรับเปลี่ยน
อืม
mechanic ครับแล้วก็ด้วยเวลาที่ time zone ไม่เท่ากันครับ
แล้วน้องโอ๊ตล่ะครับ
ก็เหมือนกันครับเนื่องด้วย time zone เลยมีเวลาซ้อมแล้วก็นอนไม่เหมือนกับทีมอื่นๆที่แข่งร่วมกันครับ
แล้วน้องๆทั้งสองคนได้นอนไหมคะวัน
ได้นอนครับแต่ว่านอนน้อยครับ
ได้นอนถามน้องๆหน่อยชอบเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันเวลาในการแข่งขันอะ
สำหรับผมชอบการแข่งขันแบบหนึ่งชั่วโมงมากกว่าครับเพราะว่าจะได้มีเหมือนแรงกดดันทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นครับ
ยูฟ่าล่ะครับ
เออส่วนผมนะครับชอบหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันครับเพราะว่าเวลามันน้อยครับแล้วทำให้ เอ่อ เวลาเขียนโปรแกรมหรือปล่อยหุ่นนะครับ
อ่า
มันจะมีแรงกดดันต้องเขียนเร็วๆครับหรือว่าแบบทดสอบครับ
เรียกได้ว่าหนึ่งวันเนี่ยมันมีเยอะไปเราเขียนเรื่อยๆได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วชอบอะไรมากที่สุดในการแข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ โอ คะ
ชอบความท้าทายของโจทย์การแข่งขันครับแล้วก็การวางแผนในการทำงานครับ
น้องโอ๊ตอะมีอะไรชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบเพราะว่ามันเป็นรายการที่ใหญ่ครับแล้วก็มีความท้าทายครับ
มาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว น้องๆอยากฝากอะไร ให้กับเพื่อนๆที่มีความสนใจในหุ่นยนต์หรือการแข่งขันหุ่นยนต์มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆเขาไหมที่เขายังลังเลตัดสินใจดีจะลองแข่งดูไหมหรือจะยังไงดีช่วยแนะนำเพื่อนๆเขาหน่อยค่ะ
ใครสนใจก็ลองมาแข่งดูครับได้ฝึกความสามารถหลายอย่างแล้วก็ฝึกพัฒนาฝีมือด้วยครับ
น้องโอ๊ตครับ
เออลองมาแข่งกันดูครับเพราะว่า มีความท้าทายมากครับแล้วก็ มีความตื่นเต้นด้วยครับ
อ่ะโอเคค่ะน้องๆสองคนเนี่ยถือว่ามีความเก่งมากเลยอายุแค่เนี้ยแต่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในระดับ นานาชาติผลงานเป็นที่น่าพอใจมากๆพี่โบเนี่ยภูมิใจ แทนคนไทยเลยนะคะพี่โบขออนุญาต ขอบคุณและสวัสดีค่ะหวังว่าจะเจอกัน onsite ปีหน้านะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ